ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับเซียนเตี้ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับโอ้
ของข่อยอยู่ไส
แม่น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 จริงๆครับผม
โทรศัพท์
ครับ
สี่เจ็ดแปดวะพี่
สี่เจ็ดแปดเป็นไหมครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซีสุขุสุคนเป็นยังไงเนาะ
อืม
หมานบ่ติ
หมานบ่งวดบ่นึงหันนะ
เออ
งวดบ่หันเพิ่นให้มาจวดจัดฟาดบึ้มมันมาโค้งสุดท้ายครับปวดมาวันที่สิบห้า
แม่นอยู่
ก็เลยเฝ้าลงเลยมันเฝ้าครับปวดครับ
เบิ่งก่อน
แต่ว่างวดนี้มีข่าวดีมาบอกครับมื้อนี้
เออ
มีข่าวดีมาบอกเพิ่นมาได้สองสามมื้อแล้ว
ครับ
ครับมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสมา เล่นน้ำพักน้ำขวดเนาะครับเนาะ
ครับผม
มาลงให้อีกเที่ยวนึง
เป็นสูตรสามบ่ค่ะ
เป็นสูตรสามตัวของเพิ่น
เข้าตลอด
อืม
ครับเป็นของลูกค้าคือเก่า
อ
มันบ่แม่นสูตรมัน
ครั
ืม
เป็นเป็นเลขมีเป็นเส้นเป็นเลขเส้น
บมันบ่เป็นเลขสูตรของเซียนเองนะครับเป็นของลูกค้า
ค่ะ
เป็นเป็นเลขอะไรครับเป็นเลขสูตรหรือเลขเซนส์
ที่เพิ่น เป็นเลขเซนส์
เป็นเลขเซนส์
เส้น
ครับเพราะว่าเพิ่นมีลูกชาย
เออ
ครับลูกชายที่จับให้เพิ่น
ครับ
ครับลูกชายคนตัวน้อยๆครับเพิ่นที่จับให้เพิ่นอันนี้
ครับ
เพิ่นก็ได้มาเรื่อยๆอยู่จนเพิ่นว่าเพิ่น ปลดหนี้ได้อยู่แล้วครับ
ปลดหนี้อะไรครับพี่
ปลดหนี้หนี้บ้านหนี้รถไปประมาณเนี่ยครับ
อื
โอ
ครับอันนี้ฟังจาก
ม
้
ปากเพิ่นเนาะ
อยากเห็นเพิ่นแต่เนาะบาด
ครับผม
ครับ
นี่
คือคือได้ยินว่าอั่นเพิ่นนั่นขี้คร้านถือสามตัวแล้วเพิ่นสิเอาอิหยังเกาะ
ครับ มือนี้งวดนี้เพิ่นมาเพิ่นบอกว่าถือดูแล้วสามตัวว่าซั่นว่าจักได้รางวัลที่หนึ่งว่าซั่นว่า
เพิ่นสิเอาจากรางวัลที่หนึ่งเลยบัดนี้
โอ้
เพิ่นเพิ่นมักตัวใดล่ะค่ะพิเศษรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ครับ ครับ รางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็ว่าตัวที่เพิ่นให้มานี่นะครับ ตัวที่เพิ่นให้มา
ทั้งทั้ง ทั้งหมดเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับทั้งเบิดเลยนี่ครับ อันนี้เขามาเบิ่งสถิติสถิติเก่ากันเนาะ
อ่าสถิติเก่าก่อนครับพี่
สถิติเก่าผมก็เพิ่งพอเพิ่นงวดแรกของหั่นน่ะงวดแรกเพิ่นให้มาครับผมเพิ่นให้มาสามหางครับผม ให้มาสามหาง
ครับ
ครับ แล้วเพิ่นก็ อยากให้เรียนสองตัวนั่นเหมือนกันเพิ่นให้ขยายออกไปครับงวดแรกเพิ่นมาสามหางเพิ่นมาวันที่สิบห้าผมปล่อยวันที่สิบห้าพอดี ครับ
ไม่ใช่ เออคืนคืนสิบห้า
แม่น ขึ้นขึ้นวันที่สิบห้าครับผมครับเพิ่นให้มาสามหางครับมันเลยมาเข้าตัว
ครับ
สี่เจ็ดแปดตรงๆครับ
โอ
ครับ
้
แต่รอบนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นถือมาดูจนเพิ่นขี้คร้านถือเพิ่นว่า
ถูกจนขี้ค้านถูก
แม่น
โอ้อย่างนี้ก็มีเนาะ
ครับ
อืม
อันนี้คือเลขลูกค้าเด้อครับผมบ่แม่นเลขของเซียนเตี้ยนะครับผม
ดูจะขี้คร้านถือว่าซั่น
เออ
งวดนี้เลยอยากได้รางวัลที่หนึ่ง
อ่าสิบอกไว้ก่อน เอองวดนี้เลยอยากได้ที่หนึ่งครับผม
ค่ะบาดนี้นาเตี้ยเสี่ยงเลขสูตรนี้ฝันดีบ่
อ่า
ตอนนี้ยังบ่ฝันครับรู้สึกว่า ยังยังบ่ฝันปานใดแต่ว่าเพิ่นให้มาแล้วงวดนี้ก็เลยเขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ๆกระดาษ เอ สี่ นี่มาให้ เอฟ
อืม
ซี เบิ่งครับผมครับ
อ่า
ครับ
ค่ะเอา
เพิ่นให้มา
อ่านให้ฟังหน่อยครับ
เจ็ดเก้าห้า ครับผม เจ็ดเก้าห้าครับเจ็ดแปดห้าครับ หกหนึ่งศูนย์ครับผม หกหนึ่งศูนย์
อืม
ครับ ครับแต่เพิ่นก็ให้ ให้ขยายเลนจักหน่อยหนึ่งสองตัวเพื่อพลาดเพิ่นว่า
ครับ
ครับผม
จะเพิ่น
แล้ว เพิ่นเน้น
ตัวทั้งครึ่ง
รู้สึกว่าสิเน้นตัวเจ็ดเก้าห้าครับผมเน้นตัวเจ็ดเก้าห้าครับ
เน้นไปเจ็ดเก้าห้าแหละครับเซียนเตี้ยครับ
ครับเน้นเจ็ดเก้าห้า แต่เพิ่นว่า ถือกเมื่อยแล้วสามตัวเนี่ย
โอ้
อืม
อยากได้รางวัลที่หนึ่งแล้วงวดนี้
อ
เพิ่นว่า
อื
ืม
ม
จักสิแม่นบ่แม่นก็ เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ครับผมอันนี้คือเป็นแค่แนวทางเนาะเป็นแค่แนวทางมาบอกมากล่าวกันไว้ ครับผม
ถูกจนขี้เกียจถูก
แม่นเพิ่นว่าจังซั่นเพิ่นว่านะครับเพิ่นว่า
คือ ค่ะ
<laughs> โอ้ข่อยสิค้านถูกแล้วสามตัวเพิ่นว่า อยากได้รางวัลที่หนึ่งแล้วตอนเนี้ย
อ่าบัดนี้ของของเซียนเตี้ยเด้บัดนี้เอาเอาให้มันเห็นเบิดซุสอดเลยบัดนี้
อ่าอันนี้ของลูกค้าเนาะ
ของลูกค้าของ
อืม
นี่นี่ขอดูของเซียนเตี้ยหน่อยครับ
ลูกค้า ของเซียนเตี้ยเหรอแป๊บหนึ่ง
อ่า
หาอุปกรณ์ก่อน
ครับ อืมครับต่อไปจะไปดูของเซียนเตี้ยของเซียนเตี้ยก็เข้าทุกงวดใช่ไหมครับ
หารถจ้ะ
เข้าทุกงวดครับ ของเข้าทุกงวดแต่เราต้องเล่นเลขในกลุ่ม ในในในกลุ่มที่เราดึงออกมาเนาะ
ครับ
ในกลุ่มที่ดึงออกมา ใส่ อุปกรณ์หลาย จักหน่อย
เดินทางมาไกลเลยพี่น้อง
มาจากไหนพี่
โอ้เดินทางมาจาก ขอนแก่นครับผม
โอ
บอกขอน้แก่นมันจะตีสองหมดเนาะ
ครับ
มาหาแอดมินถึงบ้านเลยนะครับผม
มาหาแอดมินถึงบ้านเลยครับขี่ไปที่มามันก็ส่งไกลอยู่เด้อล่ะ
อืม
เออ
โอ้ย ย่อมใจพี่น้อง
ครับผม อันนี้เฮ็ดมาใหม่
ทำมาใหม่เลยครับพี่
เพราะว่าอันนั้นเก่าเปียกไว้แล้วครับผมของผมเลขสูตร
อันนี้สูตรเซียนเตี้ย
เลขสูตรสำหรับ แม่นครับเลขสูตรสำหรับของผมคือ เอ่อเก้าสองห้า ครับผม
อืม
ดึงออกมาเฮ็ดออกมาเราได้เก้าสองห้ากับสี่เจ็ดศูนย์ครับผม สี่เจ็ดศูนย์
เก้าสองห้า
ครับ
และสี่เจ็ดศูนย์
แมนครับผม
หันมาทางนี้จักหน้อยเนี่ยโอเค
ดอก อันนี้ก็ดึงออกมาทุกตัวเลยครับผมดึงออกมาทุกตัว
ครับ
ดึงออกมาทุกตัวครับครับ
อันนี้เป็นของเซียนเตี้ยเนาะ
อันนี้เป็นสูตรเส้นเปียก
คันผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ให้ให้ให้ลองในกลุ่มนี่ครับผม ในกลุ่มที่เขาดึงออกมาเนี่ย
อืม อ่า
ครับผมแต่ส่วนมากนี่
อืม
เพิ่นก็สิได้นะ เวลาเพิ่นเล่น
อืม
ได้กำไร
ครับเพิ่นเล่นทอๆกันนี่เพิ่นเพิ่นก็ได้กำไรหรอกว่าไง
ต้องไปนะคะ
ครับดีบ่ดีมันเข้าตั้งมาทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ครับ ในสูตรเนี่ย ครับ อันที่วงไว้เนี่ยคือเลขมักนะครับผม ที่วงไว้เลขมัก
อันนี้อันนี้แยกกันระวังตัวนี้เป็นคอนเซนเตียนะพี่น้อง
ครับผม แยกออกระหว่างของลูกค้ากับของเซียนนะครับผม
อืม
แยกออกเพราะว่าคันผู้ใดมักกลุ่มใด อยากจัดกลุ่มใดก็
เลขเป็นคนละชุดอยู่ดอกพี่น้อง
ครับเลขเลขคนละชุดครับผมหรือว่าไปเบิ่งว่ามันคือกันบ่
อืม
อืมเอาไปเอามันคือกันบ่
อันนี้อันนี้คือเลขสูตรเซียนเตี้ย
ครับอันนี้เป็นเลขสูตร ครับ
พูดเลขงามเลยพี่น้องเก้าสองห้า
ครับ จะการันตี ที่ผ่านๆมาเป็นปีก็การันตีว่าลดแค่สองสามงวดสองงวด
เยอะ
อื
สองสามงวดลูก
ม
คันเราตามในกลุ่มเรื่อยๆตามในกลุ่มเรื่อยๆครับ
อ๋อปีละสองงวดกับเท่าไหร่อยู่ได้เนาะ
ครับ
อืม
ครับ
อันนี้
อันนี้เป็นของเซียนเตี้ยนะครับ เอฟ ซี ครับผม อย่าสับสนนะครับผม
อืมบัดนี้
อ่า
<laughs>
ส่วนของเซียนเตี้ยเซียนเตี้ยมักตัวใดค่ะ
ที่ว่องไวครับผม มัก สี่เจ็ด กับ ห้าสี่เจ็ดศูนย์สองห้าครับผม ว่าเมื่อนั้นไปศาลเจ้าแม่สองนางมากครับรู้สึกว่าจะได้ตัวนี้เนาะแม่นบ่
ไปไปยัง
ครับ
อืมเจ็ดศูนย์
ค่ะมื้อนั้น
เจ็ดศูนย์
เมื่อนั้นเพิ่นพาไปไหว้ศาลพอดี
อื
ครับผม
ม
มันเกิดเกิดอาการแปลก
อืม
อืม
ๆ <laughs> บ่เคยเป็นคือกัน
เออ
ว่าเป็นอิหยัง
โอ้ เออ
จ้ะ
ขนชิงลุกขนชิงลุกทั้งหลังปูปับปูปับ
เออ
ครับผม แต่ว่าจุดธูปก็บ่มีหยังแต่ว่าเบิ่งคักๆก็เป็นเหมือนกับเลขเจ็ดกับเลขศูนย์ข้างล่างเป็นเป็นเลขเก้าก็เลยว่าโอ้เจ็ดศูนย์เก้านี่น่าจะมา
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
ครับผมก็คืออยู่ในนี้พอดีครับนี่ครับเจ็ดศูนย์เก้านะครับ
เจ็ดศูนย์เก้า
อันนี้พวกเนี้ย นะแต่ว่าบ่ได้ดึงสามตัวออกมาให้ครับผมอันนี้แค่ไปไหว้เพิ่นซื่อๆเนาะ
เอาเป็นช็อตเป็นช็อตไป
ครับ
นี่เป็นช็อตเป็นช็อตไปเดี๋ยวค่อยไปนั่น
เดี๋ยวสิสับสนลูกค้าสับสนเห็นไหม
อืม <laughs> สับสน
ลูกค้า
ว่ามันมันตรงกันนะไปแล้วมันมาตรงกันกับเลขพอดี
ครับ
ครับผม
เจ็ดศูนย์เก้าเหรอครับเซียนเตี้ย
ครับเจ็ดศูนย์เก้า
บัดนี้มันมันมัน
แต่ว่า
ที่เบิ่ง
มีตรงกันกับอันสูตรล็อกสามตัวบ่
ครับ
มีอยู่
แมนแมนครับนี่ตรงตรงกันกับนี่เลยครับ
มีบ่มีคู่ใดตรงกันบ่
ตรงกันกับนี่พอบัดนี้รถพี่ไปกันทะเบียนเดียวกันอีก
อืม
ทะเบียนเลยค่ะ เอา
แปดเก้าศูนย์เจ็ด
เอาวางวางลงก่อนก็ได้ค่ะ
ทะเบียนรถ แปดเก้าศูนย์เจ็ดเอกมันกับ
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ ที่ว่าไป
ครับผม
ค่ะ
ศาลไปไหว้เพิ่นซื่อๆเนี่ย
ครับ
อืม
ครับก็เลยไปลองจุดเบิ่งซื่อๆแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดมากับตัวเจ้าของนี่บ่เคยเป็นคือกันว่าคนชิงลุกแล้วก็มันก็สะอึกสะอื้นขึ้นมาเองของมันจังซี่
เอ๊ะ
อ
อืม
สะอึกสะอื้นเลยพี่
ครับ
ืม เพิ่นสิส่งตัวนั้น
บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง
ครั้งครั้งแรกครั้งแรกเลย
เพิ่นสิเทียมตัวนั้นเพิ่
โอ้
บ่
ครับ
นเพิ่นต้อง
เคยเป็นจักเที่ย
เขาก็เป็นแฉลก
กั้นไว้ก็บ่อยู่ก็
เป็นครั้งแรกเลยไหมคะ
บ่บ่เคยเป็นนะจ๊ะ
แม่นค่ะ
จน
โอ
ครั้งแรกเลย
น้ำตาออก
้
โอ้ แสดงว่าเจ้าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเด้เนาะ
<laughs> มื้อนั้น ก็เลย
อืม
มาพ้อกัน
ก็เลยบ่รู้จักว่าเป็นอิหยัง
เพิ่นว่าขนาดที่เว้าถึงนี่เพิ่นก็เป็นใน
อืม
อื
อาการขนาดเว้าถึง
ม
อืมแสดงว่าเพิ่น
ซื่อ
คันเว้าถึงกับขนชิงข้างหลังลุก
เป็นลูกเป็นหลาน โอ
แบบว่ามันขึ้นมาข้างเทิงจังซี้
้
เป็นเป็นสาย
นะครับ
จ้ะ
เนียนเพิ่น
ครับ
ๆสาย
อัน
สาย
หนึ่งสาย
นี้ก็
ญาณ
แน่น
กับว่าบ่รู้คือกันครับครับ
ค่ะ
ครับจุดสามตัวแตกมันหัน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทาง
วันนี้เพิ่นจะเอารางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ของเซียนเตี้ยนะครับ
แต่แต่เพิ่นก็มาซ้ำอยู่ว่าอย่าปากแห้งเด้อ
เอฟซีครับผม ครับเซียนเตี้ยมาหาแอดมินถึงบ้านเลยนะครับ
บ่ให้เว้าดัง
เออบ่ให้เว้าดัง
ผมเอายังไงก็ต้อง
ไอ้เยอะพี่น้องเพิ่นบ่ให้เว้าดัง
งวดนี้ขอให้ปังๆเนาะครับ
ผู้ใดได้อย่าอย่าพากันไปเว้าดังเด้อครับเด้อ
คือถูกจนขี้เกียจถูก <laughs> เอาเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับ
งวดว่างาน
เอฟซีครับผมเป็นของลูกค้าเซียนเตี้ยนะฮะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามา
สี่ เจ็ดแปด งวดนี้สามตัวครับพี่น้องเจ็ดเก้าห้าเจ็ดแปดห้า
รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ที่รถทุกบาทที่เมืองครับผมกับหกหนึ่งศูนย์ด้วยพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
ครับ
นี่แหละแนวทาง
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
กระแสกำลังมาดี ตอนนี้ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
อ๋อ กระเป๋า